เมื่อเสร็จสิ้นหลังจากวันที่ 16 ความหวังที่วาดไว้ก็พังทลายลงพริบตา บอกแล้วว่าอย่าไปลาสาเรื่องเลขเรื่องหวยเนี่ย ก็เรียบร้อยนะครับ เมื่อวานก็เสี้ยงไปหลายร้อยอยู่นะฮะ ก็ต้องหาผักหาไม้เอามาแกงกินเหมือนเดิม ไม่ได้กินได้กาบกับเขาเสียที เฮ้อ เมื่อไหร่จะถึงคิวเราเนี่ย เมื่อสิ่งที่เราลงทุนไปแล้วมันขาดทุนก็ไม่เป็นไรนะครับ ผักหละของเราก็ยังเหลืออยู่ วันนี้คุณหญิงแม่ก็มาสิมาแม่นผักหละ เอาไปแกงให้ผมกินอีกตามเคยนะครับ ตังค์ก็เสี้ยงเนาะ <laughs> พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับ วันนี้ก็จะแกงผักหละล่วงเหมือนเดิมนะครับ แกงแบบมะดายมะดายใส่ปลาทูเค็มนี่แหละเนาะ แกงแบบเมียงๆ นะครับ ก็เดินไปแถวๆ หน้าบ้านก็มีผักเสี้ยวอยู่เก๊าหนึ่ง ก็ไปเก็บยอดมันเอามาเปาะแกงใส่ผักหละของเรานะฮะ พอดีผมเตียวก๋ายเก๊าผักเฮียกต้นนี้ก็เหลียบไปเห็น โอ้โห ยอดผักเฮียกโป่งซ้องเลย ก็หมายตาไว้เรียบร้อยนะครับ คาบหน้าผมจะมาเก็บผักเฮียกต้นนี้แน่นอน และนี่ก็คือวัตถุดิบหลักของเราที่เราจะเอามาทำอาหารในครั้งนี้นะครับ ผักหละผักเสี้ยว เครื่องแกงก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีพริกแห้ง หอมขาว หอมแดง กะปิ นำผักหละของเรามามัดตอกแล้วก็ทำการลิวนะครับ ลิวเสร็จแล้วก็เก็บเงี่ยนตอกให้เรียบร้อย ปาดส้นผักหละออกด้วยนะครับ เวลาหมวดใส่ปากแล้วเดี๋ยวมันจะเคี้ยวไม่ปุดนะจ๊ะ มาตำเครื่องแกงกันเลยครับ ปาดจะไคร้ลงครกแล้วก็ทำการเอาสากยอกจะไคร้ให้เหลียกเลยนะครับ พอจะไคร้เหลียกแล้วเราก็เอาหอมขาว หอมแดง พริกนะครับ ลงไปในครกแล้วก็ทำการตำนะครับ ตำปูนตำเพก็พอ พอได้ที่แล้วเราก็ใส่กะปิของเราลงไป จากนั้นก็ตำสูนให้เข้ากันนะครับ เครื่องแกงก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรมาก ที่สำคัญอย่าลืมปาดข่าอ่อนใส่ลงไปในหม้อด้วยนะครับ จะเพิ่มความหอมมากในการแกงผักหละเนาะ หลังจากนั้นก็เอาพริกแกงของเราแตวลงไปในน้ำนะครับ แล้วก็ถอกน้ำลงไปในครก หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมล้างครก ถอกน้ำล้างครกคืนมาที่หม้อแกงโค้งโล่งของเรานะฮะ แกงผักหละถ้าจะให้ลำเราต้องแกงบนเตาโล้นะครับ วันนี้ผมก็จะใส่ปลาทูเค็มไปด้วยครึ่งตัวนะฮะ ใส่ครึ่งตัวพอ เดี๋ยวมันจะเค็มล้ำคาว สำหรับใครที่อยากได้ปลาทูเค็มเอาไปไว้แอบ เอาไปไว้ใส่แกงนะครับ ผมแนะนำเลย ผมสั่งเป็นประจำก็คืออโณทัยปลาทูมันนะครับเนาะ ก็จะมีทั้งปลาทูมันและปลาทูเค็มนะครับ สนใจก็สั่งได้ที่หน้าโปรไฟล์ของเจ็บง่อนได้เลยนะครับ ตรงตะกร้าโชว์เคสนะครับ 1 แพ็คมี 4 ตัวคุ้มมาก เมื่อคุณหญิงแม่นำกระปุกน้ำฮ้ามาไขออกก็ตั้งเข้าฮูดังผมไปหนึ่งจาดนะครับ แกบอกว่าจะเหยาะน้ำฮ้าลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความสาบแล้วก็ความหนัวของแกงผักหละ เมื่อน้ำแกงของเราถึงจุดเดือด 100 องศา เดือดตะล่านตะล่านเรียบร้อยก็ใส่ผักหละของเราลงไปตามด้วยผักเสี้ยว ทำการกลนแล้วก็เต็กผักของเราให้ลงก้นหม้อเพื่อจะให้ผักมันยอบมันเย้านะจ๊ะ เพิ่มเท็กเจอร์ในการขบเคี้ยวก็คือการอุ่ยเห็ดโหละละลงไปนะครับ เวลาขบใส่มันจะ